Sorry ass DJ.
สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ ปัดฝ่ายขายจากเบนซ์ตลิ่งชันจากช่องของ Everything Mercedes นะครับสำหรับวันนี้ครับปัดจะมาขอแนะนำรถ 1 กลุ่มที่ต้องบอกว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยในปี 2023 นี้ ซึ่งทาง Mercedes-Benz เองเนี่ยก็เริ่มที่จะมีรถกลุ่มนี้ออกมาเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆครับสำหรับวันนี้นะครับที่ปัดจะมาขอแนะนำก็คือรุ่นนี้เลยครับ รุ่นนี้คือรุ่น EQE 350 นะครับ โดย Mercedes-Benz Thailand เนี่ยได้ขาย EQE 350 อยู่ทั้งหมด 3 เวอร์ชันด้วยกันนะครับ โดยเป็นรุ่นของ Electric Art นะครับ 4,850,000 AMG Line 5,300,000 และรุ่นนี้ครับ สีเทาตรงนี้เป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น EQE 350 4MATIC AMG Dynamic นะครับ คันนี้ราคาจะอยู่ที่ 5,650,000 บาทนะครับ ต้องบอกว่า EQV คันนี้เนี่ยเป็นรถนำเข้าเลยครับทั้งคัน แล้วก็การออกแบบตัวถังเนี่ยออกแบบมาเพื่อรถที่เป็นรถ EV 100% เลยนะครับสำหรับไฮไลท์เด่นๆของคันนี้เลยนะ คันนี้คือรถ EV ที่วิ่งระยะทางได้สูงสุดอยู่ที่ 558 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ 100% เนี่ยวิ่งได้ไกลถึง 550 เลยนะ มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวคู่หน้าคู่หลังช่วยเพิ่มเรื่องของแรงม้าเนี่ยให้มีแรงม้าที่มันสูงขึ้น คันนี้แรงม้าเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 292 แรงม้านะครับ แล้วก็ torque หรือว่าแรงบิดเนี่ยสูงถึง 765 นิวตันเมตรเลยทำเวลาครับ0ถึง100เนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ 6.6 วินาทีเท่านั้น ในส่วนของตัวเลข performance เนี่ยถ้าเกิดเทียบกับรถน้ำมันต้องบอกว่ารถน้ำมันเนี่ยสู้ไม่ได้เลยนะ รถไฟฟ้าเนี่ยคือแบบ performance แรงมากๆเลยนะครับ top speed ของคันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับท่านนะต้องบอกว่าคันนี้คือจัดเต็มเต็มมากโคตรเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมไล่ให้ฟังไฟหน้าสูงสุดของ Mercedes-Benz ตอนนี้เลย นี่คือไฟหน้าระบบ digital light แล้วนะครับ ให้ความสว่างเนี่ยไม่ได้เป็นหลอดแล้วนะ แต่นี่เป็นความสว่างแบบพิกเซลเลย สูงถึง 1.3 ล้านพิกเซล คือแบบไฟหน้าสว่างมากนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับไฟหน้าไฟสูงเนี่ยไกลถึง 650 เมตร ความสว่างคือชัด มีใครสวนทางมาระบบเนี่ยตัดแสงของฝั่งตรงข้ามให้หมดเลยนะครับ เลี้ยวตามองศาพวงมาลัยต่างๆ ฟังก์ชันตรงนี้นี่คือครบครัน นี่คือไฟหน้าระบบ digital light ครับผม แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าของรุ่นนี้เนี่ยก็นี่เลยครับ ก็จะเป็นตาม pattern ของรถที่เป็น EV นะครับ ก็จะเป็นแบบโลโก้ Mercedes-Benz เรียงกันสวยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เห็นไหมฮะจะมีเส้นของไฟ LED เนี่ยเรียงยาวเลย นี่ character ของรถ EV ครับ สวยสวยงามนะครับ มาพร้อมกับตัวของกล้องรอบคันครับ 360 องศานะครับ ตรงนี้ก็คือให้จำลองภาพออกมาได้ครบคันเลย แล้วก็มาพร้อมกับฟังก์ชันใหม่ด้วยครับ Transparent Bonnet ที่จะเป็นการจำลองภาพของด้านหน้าเนี่ยผ่านมุมอับสายตาด้านล่างจะเหมือนเรามีผู้ช่วยขับขี่ไปในตัวเลยครับ เรื่องของวิสัยทัศน์การมองต้องบอกว่าหายห่วงสบายใจมากนะครับ ชุดแต่งด้านล่างครับ เป็นชุดแต่งแบบ AMG ทั้งคันอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นสวยงามแบบสปอร์ตดุดันนะครับ ตามดีไซน์ของรถที่เป็นของด้านข้างนะครับ นี่เลย แม็กลายใหม่นะฮะเป็นแม็กของ AMG เลยครับปั๊ม AMG ตรงนี้ด้วย โดยไซส์ยางครับของ ทางด้านหน้าด้านหลังเนี่ยจะเป็นล้อไซส์ 21 นะครับ ต้องบอกว่าล้อใหญ่มาก บึกบึนเลยนะครับ แล้วก็ โช้คนะครับ เป็นโช้ค Airmatic โช้คถุงลมครับ เพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่ของรถเข้าไปด้วยครับ ก็สามารถที่จะปรับระดับความสูงความต่ำได้ด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่าครบครันนะครับสำหรับ ช่วงล่างของคันนี้นะฮะ ตรงนี้ก็จะมีส่วนของปั๊มโลโก้ EQE นะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของรถ EQ ทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นนี่เลยฮะ ที่ใส่ ที่ฉีดน้ำฝนนะครับ กระจกตรงนี้ก็เติมน้ำเข้าไปตรงนี้ง่ายๆครับ ไม่ยุ่งยากเลยนะครับ ในส่วนของประตูนะครับ ประตูเนี่ยก็จะเป็นฟอร์มประตูที่จับแบบทรงใหม่แล้วเป็น seamless door นะครับ ถ้าเรามีกุญแจอยู่ที่ตัวแล้วเราเดินเข้าใกล้รัศมีของรถเนี่ยที่จับเนี่ยก็จะยื่นหล่อมาให้เลยนะครับมันแบบนี้นะฮะก็ช่วยได้มากเลยครับ เวลาเปิดเนี่ยไม่ต้องแบบดึงแรงเราแค่แบบดึงนิดเดียวครับ มอเตอร์ของด้ามจับประตูเนี่ยก็จะเปิดให้กับเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ด้านหลังครับ สายไฟด้านหลังเส้นยาวสวย เอกลักษณ์ของรถที่เป็น EV ของ Mercedes-Benz อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ปั๊มโลโก้ด้านซ้ายนะครับ EQV 350 เป็นรหัสของเขา แล้วก็นี่เลยนะครับ ด้านขวาปั๊มโลโก้ 4MATIC ด้วย หมายความว่ารถคันนี้เป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ full time เลยนะครับสำหรับด้านหลังเนี่ยก็สามารถที่จะเปิดฝากระโปรงหลังเนี่ยผ่านการกดตรงนี้ก็ได้ หรือถ้าเรามีกุญแจอยู่ที่ตัวครับ เราสามารถที่จะใช้ฟังก์ชัน Hand Free Access นะครับ เปิดสอดเท้าที่ด้านล่างเนี่ยก็จะเปิดในส่วนของฝาหลังขึ้นมาด้วยได้เช่นเดียวกันนะครับ ข้างหลังพื้นที่ข้างหลังจะค่อนข้างกว้างเลยนะครับ ตามสไตล์ของรถ SUV นะฮะ โดยที่ด้านล่างเนี่ยก็ยังสามารถที่จะนี่เลยครับ มีที่เก็บของด้วยครับโอ้ขออภัยครับไม่เรียบร้อยนิดหน่อยนะฮะ แต่ก็ ที่เก็บของถือว่าค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ โดยส่วนของม่านตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับ สามารถที่จะเลื่อนมาเปิดปิดได้ แล้วก็ถอดม่านตรงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ด้านบนนะฮะก็สามารถที่จะ ฝาหลังตรงนี้เนี่ยเซตค่าความสูงได้นะครับ ให้เป็นความสูงที่พอดีกับตัวของเรานะครับ ไม่ต้องเขย่ง ก็สามารถกดตรงนี้ในการปิดรถก็ได้ หรือว่าจะสอดเท้าเข้าไปเนี่ยเหมือนเดิมเนี่ยในการปิดก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของด้านล่างนะครับก็จะเห็นว่านี่เป็นการตกแต่งแบบ ชุดแต่ง AMG ด้านหลังก็คือครบครันเช่นเดียวกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็บอกว่าเพียบพร้อมแหละสวยงามมากคันนี้นิดนึงนะครับสำหรับ ตรงนี้ครับแท่นชาร์จใส่เสียบชาร์จของเราเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณของฝั่งขวานะครับคันนี้เนี่ยรองรับการชาร์จทั้ง AC แล้วก็ DC ด้วยนะครับโดยที่ AC เนี่ยจะรองรับกระแสไฟอยู่ที่ 11 กิโลวัตต์ใช้เวลาการชาร์จ AC เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก 9 ชั่วโมงครึ่งนะครับขณะกลับกัน DC เนี่ยรองรับกระแสไฟที่สูงสุดอยู่ที่ 170 กิโลวัตต์ถ้าชาร์จ DC ก็อาจจะอยู่สักประมาณสัก 2 ชั่วโมงไม่ถึงดีครึ่งชั่วโมงสิครึ่งชั่วโมงก็เต็มแล้วนะครับก็คือวิ่งได้ 550 กิโลครึ่งชั่วโมงเต็มเลยต้องบอกว่าพร้อมมากๆครับอันนี้เป็นรูเสียบช่องชาร์จนะครับประเภท Type 2 นะฮะ ก็ เดี๋ยวนี้รถที่เป็นรถไฟฟ้าหลายๆค่ายเนี่ยก็จะเป็นที่ชาร์จ Type 2 แหละนะครับเพราะว่าใช้กันหลากหลายแล้วก็เป็นหลักสากลด้วย ผมสำหรับภายในนะก็เริ่มมาที่แผงด้านข้างประตูก่อนเลยนะครับก็จะมีระบบ Memory Seat นะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับตรงนี้คือจะเป็นคันโยกในการปรับไฟฟ้ามันจะไม่เหมือนกับรุ่นก่อนๆแล้วเป็นแบบว่าเป็นเหมือนคันโยกแบบที่เราแตะแล้วมันจะเบาะจะเลื่อนเข้าไป บันทึกตำแหน่งที่นั่งได้สูงสุด 3 ตำแหน่งนะครับแล้วก็มีระบบนี้ด้วยนะนี่เบาะอุ่นครับลมร้อนนะก็จะออกมาที่เบาะของเราเหมือนกันนะครับ ก็เป็นฟังก์ชันที่ติดมาให้กับ ตัวของ หนังเบาะประเภทนี้นะครับแล้วก็กระจกเป็นไฟฟ้าทั้งคันอยู่แล้วนะครับ4บานนะฮะลำโพงนะครับสุดยอดลำโพงของเราลำโพงเบอร์เมเซอร์นะครับจำนวนลำโพงสูงสุดถึง 15 ตำแหน่งนะครับมาพร้อมกับระบบ Dolby Atmos ต้องบอกว่า ไม่มีลำโพง ไหนจะเพาะเท่าอันนี้แล้วอะในรถ segment เท่านี้อะนี่คือลำโพงที่จะจัดเต็มที่สุดแล้วครับผมเดี๋ยวภายในกันต่อครับ ไปเลยสำหรับข้างในนะฮะต้องบอกว่าเป็นไงพอนั่งเข้ามาแล้วเหมือนแบบอยู่ในยานอวกาศเลยครับเพราะว่า มันดูทันสมัยมากมันดูสวยงามมากเพราะเรายกแพลตฟอร์มของ EQS มาใส่ในคันนี้หมดเลยนะครับต้องบอกว่าหน้าจอต่างๆทุกอย่างนี่คือนวัตกรรมใหม่ของรถยนต์เลยวันข้างหน้าหลายๆรุ่นก็จะเปลี่ยนเป็นคล้ายๆแบบนี้แหละผมเชื่อนะครับสำหรับพวงมาลัยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นพวงมาลัยดีไซน์ใหม่ณปัจจุบันเลยครับฟังก์ชันต่างๆเนี่ยครบครันนะครับอยู่บนพวงมาลัยตรงนี้เป็นทรงสปอร์ตแบบท้ายตัดด้วยแล้วก็ไม่พอหนังตรงนี้จับเนี่ยเป็น Nappa ป้องกันรอยนิ้วมือได้เป็นอย่างดีนะครับไม่เกิดรอยนิ้วมือบน พวงมาลัยของเรานะครับฟังก์ชันต่างๆก็ยังครบครันอยู่เหมือนเดิมนะครับ โดยตำแหน่งของเกียร์ก็ยังอยู่ที่เดิมครับอยู่ที่ก้านขวาแล้วก็ไฟเลี้ยวก็จะไปอยู่ที่ของก้านซ้ายแทนนะครับในส่วนของ ด้านบนนะครับก็จะไล่ไปที่นี่ครับพร้อมเลยมีซันรูฟมาให้ด้วยรุ่นนี้ก็ครบครับเป็นซันรูฟ ขนาดใหญ่เลยมีจำนวนทั้งหมด2บานเลยนะครับทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับเปิดก็คือเปิดที่บานหน้าได้เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ก็ส่วนของ ตรงนี้เนี่ยด้านบนก็จะเป็น เหมือนเดิมนะครับ SOS นะครับเป็นฟังก์ชันช่วยเหลือฉุกเฉินของเรานะครับใน Mercedes-Benz ทุกวันนี้เนี่ยเราใส่รถมาให้เป็นพื้นฐานกับรถทุกรุ่นเลยนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็สามารถที่จะสไลด์เนี่ยเพื่อนี่ไงเปิดซันรูฟได้ครับเนี่ยก็จะเพิ่มความผ่อนคลายนะครับ ก็ให้ห้องโดยสารมันดูปลอดโปร่งยิ่งขึ้นนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นตำแหน่งของพวก shortcut ต่างๆ ด้วยความที่รถของเราเนี่ยเป็นหน้าจอแบบ LED เกือบหมดแล้ว มันก็จะแบบ ปุ่มต่างๆ เริ่มเหลือน้อยลง นี่คือปุ่ม Start รถนะครับ กดตรงนี้เป็นการ Start รถของเราด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เราก็จะเป็นที่พื้นที่ในการเก็บของรองรับ wireless charge นะครับ ตรงนี้ก็คือสามารถที่จะใช้ชาร์จไร้สายได้นะครับ USB ของทั้งคันเนี่ยเป็น Type C นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ที่ไม่พูดไม่ได้เลยนี่ครับ หน้าจอ Super Hyper Screen Mode เป็นหน้าจอLED ขนาดใหญ่เลย นี่ 3 บานครับ ได้หมดเลยครับ สามารถที่จะมีลูกเล่นต่างๆเนี่ยคือสัมผัสได้แล้วก็สวยงามมากๆ ระบบแผนที่ก็เป็นระบบแผนที่เวอร์ชั่นใหม่นะครับ ที่ต้องบอกว่าความเสถียรเนี่ยต้องบอกว่าดีเยี่ยมมากๆ อยากไปที่ไหนอ่ะพิมพ์บอกตำแหน่งได้เลยนะฮะ รองรับอะไรอีกApple CarPlay หรือ Android Auto เป็นแบบ บลูทูธไม่ต้องต่อสายรุ่นนี้ก็มีมาให้ด้วยเหมือนกัน และที่ผมชอบเลยคือตัวของ การกรองอากาศของเขาครับ ระบบEnergy Life Console เนี่ยก็คือแบบเรื่องของอากาศในห้องโดยสารคือแบบดีมากๆ เป็นกรองแบบ HEPA ด้วย ป้องกัน PM 2.5 ได้อย่างดี PM 2.5 อย่าหวังจะเข้ามาคันนี้นะฮะต้องบอกว่าคันนี้เราป้องกันอย่างดีมากๆนะครับ เป็นไงฮะถึงความสวยงามของคันนี้ต้องบอกว่าเพียบพร้อมนะครับ โดยที่ ฟังก์ชันของรถเนี่ย ก็จะมีโหมดที่เป็นโหมดออฟโรดนะครับ ช่วยเรื่องของการบอกทิศทางตำแหน่งหรือว่าการจำลองภาพของด้านหน้าให้เราในการขับขี่ก็สามารถที่จะดูที่โหมดตรงนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ มีระบบนี่ตรงนี้กดให้รถเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มระดับความสูงความต่ำเนี่ยสามารถทำได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ที่หน้าจอเนี่ยก็จะฟ้องข้อมูลต่างๆเนี่ยบอกเราได้ความดันลมยางต่างๆ เท่าไหร่อะไรยังไง ก็จะบอกเราเช่นเดียวกันนะครับ ก็ต้องบอกว่ารุ่นนี้ให้ออปชันมาแบบ แน่นมากๆ ตรงนี้เป็นการบอกพลังงาน เพียบพร้อมครับ ต้องบอกว่าหลายๆคนชอบตรงนี้นี่เห็นไหมก็จะบอกว่ารถของเราเนี่ยค่อยๆปรับตัวเนี่ยความสูงของรถเนี่ยค่อยๆสูงขึ้นแล้วเนี่ยไล่ระดับก็จะค่อยๆสูงขึ้นไปนะครับเพราะว่าโช้คของเราคันนี้เป็นโช้คถุงลม Airmatic ครับก็จะ สามารถปรับระดับความสูงตรงนี้ได้ด้วย เวลาที่แบบเรามองว่าด้านหน้าเนี่ยมันทางขรุขระเนี่ยไม่มั่นใจเลย กดให้รถสูงขึ้นได้เลยครับ ตรงนี้เพิ่มความมั่นใจของเราได้ เช่นเดียวกันนะครับ และจอของด้านข้างคนขับก็สามารถที่จะ มีฟังก์ชันต่างๆเนี่ยคล้ายๆกัน สามารถกดได้เหมือนกัน แล้วก็สามารถที่จะเรียกดูข้อมูลต่างๆเนี่ยได้เหมือนกันเลยนะครับ2จอนะครับทำได้เหมือนกันทั้งคู่ ส่วนจอของคนขับเนี่ยก็จะฟ้องพวกของ ความเร็วต่างๆ เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่เนี่ยก็สามารถที่จะ ดูที่จอของคนขับได้ โดยมีธีมในการเลือกเปลี่ยนเนี่ยได้ค่อนข้างหลากหลายครับ อยู่ที่ว่าเราเนี่ยชอบธีมแบบไหนก็สามารถที่จะมาใช้ตรงนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ที่กระจกครับตรงบริเวณตรงนี้เนี่ยจะเป็นระบบของ Heads Up Display นะครับที่จะฉายพวกข้อมูลของตัวรถทั้งความเร็วต่างๆ รวมถึงทิศทางเนี่ยก็จะขึ้นสะท้อนไปที่กระจกของเราเนี่ยให้ผู้ขับขี่เนี่ยมาไม่ต้องละสายตาจากถนนนะครับ มองที่ด้านหน้าเนี่ยก็จะเห็นพวกข้อมูลต่างๆเนี่ยยังครบครันเหมือนเดิมนะครับ ต้องบอกว่า สุดยอดเลยสำหรับ EQV 350 คันนี้ครับ ไปต่อกันที่ข้างหลังครับ พื้นที่ต้องบอกว่า คือไซส์คันนี้มันค่อนข้างใหญ่นะครับ ถ้าเกิดว่าเทียบไซส์แล้วเนี่ยคันนี้จะใหญ่กว่า GLC นะครับ แล้วก็เล็กกว่า GLE นิดนึงครับถือว่าเป็นไซส์ที่พอเหมาะเลยครับ เหมาะต่อการเดินทางเป็นรถครอบครัวคันหนึ่งที่ ขับในเมืองก็ดีดีมากๆประหยัดมากๆขับทางไกลเนี่ยก็ระยะทางได้ค่อนข้างไกลเลยนะฮะถ้าเกิดว่าเราจะไปที่ไกลหน่อยอย่างเช่นแบบไปเชียงใหม่หรือไปหาดใหญ่ต่างๆ โอเค อาจจะแวะพักชาร์จแค่ครั้งเดียวก็สามารถเดินทางต่อได้เลยนะครับ ก็ถือว่าพอมากๆ ผมสูง 175 นะครับ พื้นที่ของศีรษะ headroom เนี่ยก็เหลือแบบ แน่น ๆ เลยเหลือพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ด้วยความที่เป็นแบบซันรูฟเนี่ยมันก็ทำให้ นั่งเนี่ยมันรู้สึกปลอดโปร่งนะครับ รู้สึกสบายตาด้วย แล้วก็ที่ผมไม่ได้พูดไปก็คือแอร์ของคันนี้เนี่ย ก็ PM 2.5 ก็จะกรองให้ข้างหลังด้วยเหมือนกันนะครับ โดยคันนี้เราให้แอร์ทั้งหมดอยู่ที่ 4 โซนเลยนะครับ สามารถปรับได้อิสระเลยนะครับ หน้าซ้าย หน้าขวา หลังซ้าย หรือว่าหลังขวาเนี่ยก็สามารถที่จะปรับระดับอุณหภูมิของแอร์ได้อิสระตามที่คนนั่งต้องการเลยนะครับ ข้างหลังก็จะมีตรงนี้เป็นที่สำหรับ ใส่แก้วน้ำนะครับ ตรงนี้ก็ รองรับมาให้ด้วยเหมือนกัน หากต้องการที่จะหยิบของจากข้างหลังเนี่ย ตรงนี้ก็สามารถที่จะนี่เลย เปิดตรงนี้แล้วก็เอื้อมมือไปหยิบ สัมภาระที่อยู่ท้ายรถของเราก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของ ISOFIX นะครับรองรับที่นั่งของเด็กๆเนี่ยก็ให้มา 2 ตำแหน่งนะครับ ที่หลังซ้ายแล้วก็หลังขวาก็คือให้มาด้วยเช่นเดียวกันเลยนะครับ ต้องบอกว่า น่าใช้เป็น EQV ที่ EQE 350 รถที่แบบ น่าใช้มากนะครับ ใครสนใจอย่าช้า รุ่นนี้ต้องอย่าช้า โทรมาครับ เดี๋ยวเบอร์ขึ้นให้ด้านล่างนะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ EQV 350 4MATIC AMG Dynamic คันนี้ ในส่วนของระบบ safety ความปลอดภัยก็ต้องบอกว่าแน่น ๆ เราจัดมาให้ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบ Distronic นะครับ Active Brake Assist นะครับ Blind Spot นะครับ Active Lane นะครับ หรือว่า ระบบหักพวงมาลัย หรือรวมถึง Emergency Stop เราก็จัดมาให้คันนี้คือแบบครบๆเลยนะครับ โดยสีที่ขายของรุ่นนี้เฉพาะรุ่นนี้นะฮะ เพราะว่าแต่ละรุ่นมันจะมีสีไม่เท่ากัน รุ่นนี้จะมีทั้งหมด 5 สีด้วยกัน ก็จะเป็นสีขาวนะครับ สีเทา สีดำ สี silver บรอนซ์เงิน แล้วก็จะมีสีไม่ใช่ สี silver ไม่มี มีสีเขียว แล้วก็จะมีสีเทาพิเศษหน่อย อีกสีหนึ่งเป็นสีเทาที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวหารูปแล้วขึ้นมาให้ดูนะครับโดยราคาของจำหน่ายของคันนี้ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งราคาคันนี้อยู่ที่ 5,650,000 บาทนะครับถ้าเกิดว่าใครที่สนใจนะครับก็โทรเข้ามาหาปัดได้นะครับเบอร์ขึ้นด้านล่าง 0959395949 นะครับหากใครที่ชอบคลิปนี้หรือว่าเป็นประโยชน์ผมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์เป็น กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับปัดด้วยนะครับช่วงหลังมาไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยต้องขออภัยด้วยจริงๆแต่ว่ายังขายเบนซ์อยู่นะครับยังโทรเข้ามาคุยกันได้หรือว่า เรื่องของฟังก์ชันการใช้งานอันไหนที่รุ่นอื่นๆก็โทรมาสอบถามข้อมูลได้เช่นเดียวกันครับยินดีครับคิดถึงโทรมาได้เลยนะครับ รุ่นนี้ใครสนใจโทรเข้ามาครับรถนำเข้ารุ่นนี้มีไม่เยอะต้องบอกว่าสนใจต้องรีบโทรเข้ามาโดยเฉพาะรุ่นท็อป นำเข้ามาล็อตแรกคือแบบไม่เยอะเลยเปิดตัวก่อนเพื่อนแล้วก็มาไม่เยอะด้วยแล้วก็โดนจองแบบตอนนี้สีเหลือที่จะพร้อมส่งมอบจริงๆเหลือแค่ไม่กี่คันแล้วนะครับ ฝากไว้ครับสำหรับคันนี้ถ้าเกิดชอบโทรมาครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ
Sorry ass DJ.